บันทึก โอ้ ถ่ายตั้งบักโดน
อยู่ใกล้เพิ่นเพิ่นก็บ่ให้จักเที่ยติ
บ่ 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 บ่
บุญ แม่นบ่
บ่ บ่ให้จักเทื่อ
โอ้ย เป็นบุญเราอีหลีว่ะ
อือ
มันท่าเจ้าของอีหลีบ่วะ
ท่าเจ้าของอย่างเดียว
อยู่ในยามยาคูแล้ว
เออ เออ
กุฏินี่เก่าเป็นตาหน่าย
อืม
สิแม่นเลาสร้างยุคแรกแรกเลย
แม่น
คันเวียน เวียนซ้าย
เออ อย่างดีเลยว่าติ
เออ
อือ
ไปไสนี่มันธรรมดาเด้อ
ว้าย บ่ว่าแล้ว คุ้ม
ผู้บ่อันนั้นยกมือไหว้เราเด้
เออ
บ่ได้ญ้องเด้
เออ ติเออ
อีหลี
บ่ธรรมดาเดะติ
แม่น
บ่แม่นธรรมดาเดะหลวงปู่
อือ
กินข้าวติหัวหน้า ติ
แล้วก็บ่หลายจ้อย เลาสร้างบ่หลาย
เฮ้ย สร้างหลายตะกรุดเลาบ่ได้สร้างหลายเดะตะกรุดโทนน่ะ
อือ ๆ
เออ
แต่ตะกรุดหลอดน้อยน้อยนี่สิหลายอยู่แต่ว่าตะกรุดโทนใหญ่จั่งซี้บ่
หลาย แต่ว่าตะ
บ่บ่
ตะกรุดโทนนี่ บ่แม่นว่าสิสร้างง่ายง่ายเดะ
โอ้ย
เอาตั้งแต่นั่งเขียนนี่
จานนี่ติ
ตั้งแต่นั่งเขียนนั่งจารนี่ก็ โอ๊ย
เลา เลาสิถึงเวลาเลาสิให้ว่ะ
แม่น
เชื่อบ่
แม่น
เป็นเรื่องบุญยังคุณแรงอยู่ว่ะ
เลาสิบ่เอา เอา เอาไว้กับผู้นี้จั่งซี้นะ
อืม สิเบิ่งว่ะ
เลาแม่น
เลาสิเบิ่งเลย
ต้องดลจิตดลใจเอา คือเอาให้โตนั่นนะ จั่งซี้นะ
อืม ถ้า ที่แรกโทรมา อั่น ถามเบิ่งนำซาหมู ซาอูแม่นบ่
เออ
ซาอูเลยโทรมาว่า ไอ้ชวนเพิ่นอยากได้ตะกรุดพะนะ
เออ
อีกสองสามมื้อเด้ออ้ายพะนะว่า
อา
พอมีอยู่อยู่ดอกของหลวงปู่พะนะว่า
เออ
ยังดอกสิแม่นยังดอกเดียว
เออ ยังดอกเดียว เออ วาสนา เก็บไว้ดีดีนะ
เออมูล
ค้าขายบ่ต้องห่วงเด้อ
มูล มูลปู่คัก
เออ มูลปู่นี่ค้าขายบ่ต้องห่วงเด้อ เห็นบ่บักเสี่ยเปียกอะ
เนาะ
บารมีหลวงปู่นี่เป็นจั่งใด มันแฮ่งเด็กน้อยเกิดมื้อวานนี่
มันได้มันได้หยังวะเนาะ
เออ
มันต้องมี
มี มันมาเอานำปู่นี่ล่ะ หลวงปู่ไปเจิมไปหยังให้รถคันแรกของมันน่ะ
อือฮึ อืม
บาดนี้
มันขึ้น
สิบแปดล้อจอด เทิงสิบล้อ เทิงจอดเต็มอยู่
บารมี
มีติดหน้ารถ
คนบ่รู้จักเนาะ
อืม ติดหน้ารถมีแต่บารมีหลวงปู่ทั้งนั้นเนาะ
อืม ไปหยังก็บ่เป็น ไปไสก็บ่เป็นหยัง
เออ เออ
มันเด็กน้อยน้อยมันขึ้นแรง
อืม
ที่เฮียบ๊วย มันยังชน
ไส
บ่ซุมขึ้นคักคักว่า
โอ้ซุมเพิ่นคักก็แม่นแหล้ว เฮียบ๊วยก็มาเดะ เห็น เห็นเลาอยู่เนาะ
เห็นคุยกับเลาอยู่
อา เลาว่าจั่งใด
เลาก็ทำใจบ่ได้คือกันล่ะ ว่าสิ
โอ้ย กว่าสิทำใจได้เนาะ แฮ่งบ่อยากพากย์อยู่
อืม
คือบ่ บ่ปากเลยอะนะ
อืม เป็นจั่งใดอาจารย์มารบ่อยู่คัก
เพราะว่า
แม่นบักยาวบ่
ความอ่อนไหว อ่อนไหวต่อโลก
เนาะ
เราบ่เคยผ่านจุดนี้เออ
เลาบ่เคย เลาบ่เคยผ่านโลกเนาะ
แม่น คือผ้าขาวนี่
มารบ่เข้ามา
คือผ้าขาวนี่
เออ
ผ้าขาวจั่งซี้บ่ บ่นั้นก็เอานั้นมาแต้ม เอานี่ก็มาแต้มดู๋ดู๋มันก็ลายตั่วบัดนี้
อืม ไปเลยเนาะคน
ไปเลยบัดทีนี้ ไปทางเขาเลย
ขนาด เลาติดปู่เข้าเทียมคักคักเนาะ
อืม
ยามคนมาปัวมาหยังแหม
โอ้ เราก็บอกอยู่แล้ว ถ้ามารมานี่ต้านได้ก็ต้าน
อืม
ใจบ่แข็งนี่คือ
ของเพิ่นนี่เนาะ
เออ ใจ ถ้าต้าน
ลีเหลอลีเลิงเลย
เออ
นี่คือกันเดะนี่
เป็นบ้าเป็นหัวไปเลยเดะบ่ธรรมดา
มันธรรมดาเดะนี่ อั่น เราห้ามใจบ่ได้นี่
อือ แม่น นั่นล่ะคือกัน
เออ
อือ
แม่นบ่ อั่น อั่น บักจารย์สมแม่นบ่
อืมเออ
ไปเลย
เออ นั่นมันเป็นจั่งซั้น
อือ ถึงเวลาให้เพิ่นให้อีหลี เฮ็ดงานอยู่ไส อยู่หม้องเก่า
อยู่หม้องเก่าเราก็เฮ็ดอยู่
กายไปกายมาคือบ่เห็นตัวจักเที่ยวะ
เออเอ้า เราเฮ็ด ช่างซ่อมบำรุงอยู่หั้นล่ะเนาะ
บ่อยู่ อั่น
เออ อยู่ในไร่สาธิตเออ
มานอนบ้านอยู่ติ
มานอนบ้านนี่นอนเรือนนี่ล่ะ โอ๊ย สิไปนอนไสเนาะยามพ่อเอ้ย <laughs> เรือนอยู่นี่เนาะ
เออ
เออ หัวหน้าเลาก็มา งานหลวงปู่คือกัน
เรายังคุยกันเลย
อา ๆ เดี๋ยววันนั้นจั่งคุยกันครูบา แต่ว่าก็ ก็อยาก
อยากได้ติ
<laughs> บ่ คันธรรมดาล่ะ พระ เราบ่ได้เป็นผู้แจกแหมบักหล้า เราบ่ได้เป็นผู้แจก เออ ต้องพี่ ทางพี่ ทางพี่ เอาทางพี่ ขอทางพี่ เออ มี เอา อยากได้พระบ่บ่ล่ะ มีบ่อีหล่า เออ อืม เอาไปบูชาอีหลีเด้อ อืม อา อืม เป็นจั่งใดผู้ พากินขนมเส้น กินจั่งใดก็บ่เบิดจักเที่ยจะไปเบิ่งนะ ยอถ้วยแล่นออกพู้น ฮึ แค้นขนมเส้นบัดนี้มาเปิดตู้น้ำแข็งขึ้นนี่ก็มีแต่น้ำแข็งน้ำกินก็บ่มีมุดถุงเดียว โอ๊ย เลยสิตายญ้อนทุกข์ โอ้ย โอ๊ย ลืมเอาผ้าอบแก้วมานำ
ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ไหม้เบิดแล้ว
ฮะ
ก็นั่นล่ะประมาณนั้นล่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วเลาบอก
นี่ล่ะ
แล้วก็ไหม้เบิดแล้ว
บ่เกินชั่วโมงอะไหม้เบิด เพราะว่าร่างกูแห้งแรง แห้งแข็งเลยเดะ อือ ถ้าเตาแบบนี้เผาบ่โดน เออ เพราะว่าอากาศเข้าข้างล่างไง อากาศเพิ่มเข้าไปมันก็เฮิงตั่วบัดทีนี้ไฟ
ตกใจเบิด โอ้ย มายัง
ย่างนี้ถึง
ยกไปไว้ใส่ในห้อง
นั่นล่ะก็ให้ซุมคนหนุ่มมายกเข้าไปพ่อใหญ่ ยกเข้าไปแล้วก็ในห้องแล้วก็ล็อกไว้ โอ้ หน้าที่เราก็เบิดเท่านี้เดะบัดทีนี้ แต่ว่าไอ้มื้ออื่นเช้าก็ ไอ้กองอยู่นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ แบกเข้าแบกออกอยู่นี่
อ้าย อัน
เออ
ไม้อันอันนั้นของเราเหลือบ่
ไม้หยังน้อไม้อันนั้นน้อ
ไม้ค้ำไม้คูนนะ
ไม้ค้ำไม้คูน
เออ เอาอันจักสองอันก็ได้
อือ เอา
เสี่ยโอแกอั่น
สะก่อนเอาเหรียญมามีนวดเหลือบ่
ห้าร้อยมาแม่ตาไตลืมเออ
นวด
ฮะ
เอาเหรียญนำก็ได้ล่ะ
นวดเหลือบ่
ลวดแบบใดน้อเนาะ
นวดนวด
อ้ายเอามาเหรียญ
นวด นวดยังบ่อยู่นี่
เหลือแต่น้ำมันนี่
เอาไว้ทางนั้นนะ
เหลือแต่น้ำมัน
นวดมันก็เบิดเท่านี้เบิด
สา
แต่ว่าคันเขาไปค้นหามันใช้เวลาโดนหั้นนะ
ในห้อง
ปัญหามัน
ก็สิมีอยู่
แต่ว่าคิดว่าสิมีอยู่
เขาสิกลับเนาะก็เอาไปหาให้เขา
ไผสิกลับอะ
ปู่ว่า
แม่นบ่กลับตอนใด
เคยถามมานะ
ผู้ใดถามเด้อผู้ใดสิกลับเดี๋ยวนี้
ว่า มายกอันนี้กันเข้าไปในห้อง
แต่ว่ายกมามา
แม่นยกอันนี้เข้าไปในห้อง
ปู่ท่า
มายกกุสมบัตินี่เข้าไปไว้ในห้องปู่ซะก่อน
เพราะว่าเมี้ยนซุมื้อเดะ
เพราะว่าต้องเมี้ยน เพราะว่า
มัดเราอยู่นี่
ไปไปเปิดเดี๋ยวสิไปค้นเบิ่ง
เข้าไปคนทั้งใน
นวดให้อีก
ก็จะห้องที่เฮาที่ยกอันนี้ไปพุ่นติ
เออ นั่นล่ะก็ไปเปิดก่อน ไปเปิดก่อน
เออไปเบิ่งว่า
ไปเปิดแล้วก็ยกอันนี้เข้าไป
อ๋อ
บัดนี้ฉันสิได้เสด็จออกจากนี้ได้ล่ะบัดทีนี้ เออ ไป เบิ่งว่าเดี๋ยวเขาสิมายกของแล้ว โอ้ย เออ ไปนะ อึ โอ้ย เออ
ไหวบ่วะอันนี้ไหวอยู่สองตู้เลย ล็อกไว้แล้วเนาะ